สัตย์ซื่อสัตย์หมายถึง ประพฤติตรงและจริงใจ ไม่คิดคดทรยศไม่คดโกง และไม่หลอกลวง ดอกไม้จันทน์ดอกไม้จันทน์หมายถึง เนื้อไม้จันทน์หรือไม้อื่นๆ ที่ใสเป็นแถบบาง นำมาประดิษฐ์เป็นช่อขนาดเล็กใช้ในการเผาศพ ดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์หมายถึง ลึกล้ำนมนานมาแล้ว ประดิษฐ์ประดิษฐ์หมายถึง จัดทำขึ้น คิดทำขึ้นสร้างขึ้น ประสิทธิ์ประสิทธิ์หมายถึงความสำเร็จ แพทย์แพทย์หมายถึง หมอรักษาโรค ศูนย์กลางศูนย์กลางหมายถึง แหล่งกลาง สุขสันต์สุขสันต์หมายถึง มีความสุขสงบ เสน่ห์เสน่ห์หมายถึง ลักษณะที่ชวนให้รัก หญิงมีครรภ์หมายถึง หญิงที่มีลูกอยู่ในท้อง